อ้าวขณะนี้ NJ ยังอยู่บนเตียง เดี๋ยวก็จะได้ร้องเพลงอาการขณะนี้ดีขึ้นไข้จุดสามสิบเจ็ดจุดแปดเขายังชั่วเมื่อคืนสี่สิบต้องลงไปว่ายน้ำในอ่างอ่าอ่าโอเคโอ้โหโอ้โหตอนนี้ค่อยยังชั่วหน่อยค่อยใช้ได้หน่อยล่าเริงขึ้นหน่อยเออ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  เออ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 ค่อยมีอารมณ์หน่อยค่อยมีอารมณ์หน่อยอ่ามาดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย อ่าดูหน้าหน่อยอ่า อ่า เอ็นเจ bye bye หน่อยลูก NJ ยกมือให้ใครชื่อ NJ ยกมือขึ้น อ้าวเอาแล้วหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย
นกนกบินยังไงนกบินยังไง
อันไหน เอาเอาเลย
นกนกบินยังไงนกบินยังไง
เอาเลย เอาเลยโอ้โอ้โอ้คิดนะคิดมาคิดมาโอ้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  โอเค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 
อ่าให้ไฟให้ไฟ
อ๋อให้ไฟให้ไฟหน่อย
ให้ไฟหน่อย
อ่าอ่าคิดมาอ่าโอเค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 โอ้โอ้
เออ
โอ้โอ้
ทำแรงที่
โอเคโอเคอาการดีขึ้นอาการดีขึ้นใช้ได้ใช้ได้โอเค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 จบข่าว
ทำตามแผนเฉย